ละครเกมเรื่อง
มาดูนะครับ
พี่สาวอรวรรณไป
จะได้เท่าไหร่นะครับกี่ร้อยครับ
อม ปะทะโลกเสื่อม กันเดียว
สี่ร้อย
ไปพี่อรวรรณเราไปกันเถอะ
ตอนนี้ สี่ร้อยสิบห้าแล้วนะฮะ หลักพันจะได้ศูนย์นะ
บายบายนะพกามาศ รู้แล้ว
จะต้อง
บายบายนะพี่วายุทิน
อ๋อ จะไม่สูญพัน
บายบายนะพ่อธีรมนตำ
เรามาดูกันสืบพันครับขอให้ได้
ธีรมน
ไปครับเพียงโซ่ครับ
ไป ไปเร็วเออน้องไปเร็วๆสิ
เราจะไม่สูญพันนะครับ
อาอา
มาดูนะครับคุณปรีชาบอกมาแล้วนะครับเราจะไม่สูญพันเราจะต้องสืบพันนะครับ
อากุกดก็ได้ พี่พลอยใส
ไม่สูญนะครับ ไม่สูญนะครับ
นี่คุณ
มาหนึ่งพัน
อม พกามาศ
นะครับ
อุ้ยว่าไงคะ
มา
อุ้ยว่ายังไงคะ
ก็ยังโอเค
พี่วายุทิน
ครับผมได้หนึ่งพันสี่ร้อยห้าบาท
นั้น พี่วายุทิน
ที่หลักหมื่น
ในนี่นั่งฉันไป
นี่ฮะ ไปแค่หลักพันเท่านั้น
ทำนางเอกตาย
ต่อไปเนี่ยจะแบบนี้จะแปลว่าเขาจะได้
แกทำอะไร
ไปบ้างหรือไม่
นางพลอยใส
ไม่อย่างนั้นเลยนะครับ
ฮะคุณพลอยฉันไม่ได้ทำพลอยใสนะคะ
ห้าแสนบาทไปให้ได้
อยากให้แกตายไป
หลักหมื่นขอให้ได้ห้าหมื่นก็จะได้ครึ่งแสน
กลับประเทศไทยกันเถอะโอเค พลอยใสฉันจะกลับประเทศไทยไม่ได้นะ
พร้อมไหมพร้อมครับหลักนี้สำคัญมากตอนนี้ก็คือขอให้ได้
ถ้าแกหายายพลอยใสเจอล่ะ
ห้า ห้าเลย ห้ามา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  เอาให้กรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย
ถ้าหายายพลอยใสเจอครั้งหนึ่งล่ะ
นี่ส่งพลังส่งพลังส่งพลัง มา มาดูกันนะครับ ส่งพลังกันหน่อยนะครับ
นางวายุทินก็ชอบอย่างนี้
ถ้าได้ศูนย์
เราไปนั้นกันเถอะพี่วัน
จะได้
เอิมน้องพลอยใส
พันสี่ร้อย
ว่าไงคะพี่อรวรรณ
ห้าบาท ขอให้ได้มากกว่านั้นจะได้สองได้สามได้สี่ได้ห้าอะไรก็ได้
ไปกันเถอะพี่อรวรรณ รอสิพี่พลอย ข้อสองว่าจะไปเรียน
หรือได้เลขสูงๆสะสมเงินรางวัลทะลุห้าแสนบาทหรือไม่ คุณผู้ชมเองก็ไปร่วมลุ้นเอาใจช่วยเขากันนะครับ
แฟน
ช่วยทำอะไร
งั้นก็เราไปเรียนต่างประเทศเถอะ พี่อรวรรณเราไปเรียนต่างประเทศเถอะ น้องก็จะไปแล้ว
โอ้โหได้จนได้นะครับ
ไม่นะจับฉันไป
ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย
ฉันเรียนต่างประเทศเถอะพี่อรวรรณ ได้เลย
โอ้โห
ฉันคิดถึง
ห้าแสนกว่าแล้ว โอ้โห ทำจนได้นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็เกินครึ่งล้านจนได้นะฮะวันนี้นะครับ
น้องอยู่ไหมคะ
สะสมเงินไปทั้งสิ้นห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบหกบาทครับ โอ้โห ในที่สุดพวกทีมงานก็เป็นใจให้ เจ อาร์ คว้าเงินครึ่งแสนกลับบ้านไปได้สำเร็จ
พี่อรวรรณ
และมากไปกว่านั้นเขาก็สามารถสะสมเงินรางวัล
แล้วพี่อรวรรณจะทำอะไรล่ะ
ครึ่งล้านไปได้ด้วยเช่นกัน
แล้วคุณทำอะไรของอรวรรณ
แสดงความยินดีกับเจ อาร์ ด้วยนะครับและในวันพรุ่งนี้เราจะไปลุ้นกันต่อว่าเขาจะสามารถรักษาแชมป์สมัยที่ยี่สิบเพื่อสะสมเงินรางวัลเพิ่มได้หรือไม่
แล้วคุณจะทำอะไรอรวรรณได้
และนักร้องรวยโชคอย่างไรอัพ
คุณอย่าไปปล่อยพี่
จะได้ขึ้นไปร้องเพลงชิงดาวร่วมกับใครต้องติดตามนะครับ
พี่อร แค่นี้ก็แล้วเรื่องอรวรรณ พี่อรวรรณ พี่วายุพินปล่อยมันเลยค่ะ ปล่อยนางพกามาศเลยค่ะ พกามาศ ดันพกามาศตรงลงตึกโดน
เพลงผมร้องไม่ได้เลย
ตกตึกอ้า
อกหักจากปากใต้
พี่พักแฟนพกามาศเป็นอมตะ
คุณครับ
พี่พกามาศ
คุณครับ
พกามาศ
อย่าน่ากังวลนะเออ
พี่พกามาศเป็นอะไรไหมคะ
มั่นใจตัวเอง
แฟนแฟนพกามาศเสียชีวิตแล้ว พกามาศ เสียชีวิตแล้ว กำตามสนองเถอะพี่กาพี่พกา
มาก
หนูว่านะพี่พกามาศ แล้วแหละรู้เลย กำตัดแล้ว เล่นอยู่ที่นั้นนั้นน้อง ไม่ละ เฮ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับพี่พกามาศ ผม
ไปลองก่อนไฟมันตึงตึงตึง อ้
อีกเดียว เอาว่างตรงกายไปไหนล่ะทิ้ง
อะไร
ของยาของยาสุด
ไม่รู้
นั่นน่ะนั่น
มาลองกินที่สุดดู
ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับพี่ผกามาศ
ขาเก่งขา
อะไรเนี่ยอะไรของเธอพี่วายุทินเหรอ เรามากันเถอะ ฮะ อ้าวเสียวอ่ะพี่วายุทิน พี่ผกามาศ ผกามาศ ขอให้พี่ผกามาศ
ยายสมุนไพร
พี่วายุทินทำไมทำแบบนี้กับพี่ผกามาศล่ะ พี่วายุทิน พี่วายุทินทำไมต้องทำกับพี่ผกามาศแบบนี้ล่ะ นี่ถึงพี่ผกามาศเลย แสดงความเสียใจให้กับคุณผกามาศ ไม่ได้ทำนะผมพี่ไม่ได้ทำ เปล่าพี่ไม่ได้ทำผกามาศ ตำรวจทั้งคนจะเจอผกามาศไม่ได้ทุกคนคนอื่นกลัวผกามาศกันหมด พี่ผกามาศ คิดถึง พี่วายุทินทำไมทำกับพี่ผกามาศ อืมอืม พี่ผกามาศ พี่ผกามาศ ในศพกามาศใครยุ่ง ใครยุ่งกับศพผกา ศพผกามาศ อ้าวคิดถึง คิดถึงคนชื่อผกา คิดถึงใช่ไหมล่ะผกามา พี่ผกามาทำ หวายแค่เป็นผู้ชาย เฮ้ย น้องอย่าเข้าใกล้ตรงนี้นะพี่ผกามา จากนั้นผกามาศเสียชีวิตแล้ว